สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการพบหมอรามาครับ รายการวาไรตี้สาระสุขภาพดี ที่จะทำให้คุณสุขภาพดีตลอด สอง ชั่วโมงเต็มนับจากนี้นะครับ สามารถติดตามรายการพบหมอรามาได้ที่ True Vision ช่อง ยี่สิบสี่ นะครับ ตั้งแต่เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาถึงเวลา สิบเก้านาฬิกาครับ วันนี้พบกับผมทวลิตเพชรพิสิทธิ์โชตินะครับ และรองศาสตราจารย์แพทย์หญิงศศิโสภิน เกียรติบูรณกุลนะครับ จากภาควิชาอายุรศาสตร์ คณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้เจอกันวันแรกนะคะที่มาคู่กันนะคะ
ครับผม
ก็วันนี้รายการของเราพบหมอรามาก็มีเรื่องราวสาระมากมายเกี่ยวกับสุขภาพนะคะ
ฮะ
ที่จะมาฝากคุณผู้ชมนะคะ ไม่ว่ารวมถึงเรื่องการลัดคิวหมอนะคะแล้วก็รวมถึงมีสาระต่างๆ
ครับ
เช่น Big Story วันนี้ก็พลาดไม่ได้เลยนะคะ เรามีเรื่องของไวรัสซิก้านะคะ ซึ่งยังเป็นที่น่าสนใจอยู่นะคะ แล้วก็รวมถึงเรื่องของ Meet the Expert นะคะ
ครับ
ก็เดี๋ยวมาฟังกันว่าเรามีโรคอะไรบ้างนะคะ เพราะฉะนั้นก็
อืม
วันนี้เราอย่ารอช้าเลยนะคะ ไปชมเรื่องของรามาอัปเดตกันเลยค่ะ
ช่วงรามาอัปเดตช่วงแรกของเรานะครับจะมาพูดถึงชายวัย หกสิบ ปีนะครับที่เป็นโรคท้าวแสนปมนะครับซึ่งก็ทำให้สังคมรังเกียจตอนนี้ไร้งานนะครับจนคิดอยากจะฆ่าตัวตายนะครับซึ่งเป็นเรื่องราวของคุณลุงชงนะครับอายุ หกสิบ ปีนะครับเขาป่วยด้วยโรคนี้และใช้ชีวิตด้วยตนเองตามลำพังนะครับไม่มีคนรับเข้าทำงานครับเพราะว่ารู้สึกรังเกียจจนบางครั้งคิดอยากจะฆ่าตัวตายนะครับแถมเคราะห์ซ้ำกรรมซัดนะครับเพื่อนต่างด้าวที่คอยช่วยเหลือยังถูกจับกลับประเทศไปตอนนี้บอกว่าอยากจะกลับสู่กรุงเทพนะครับไปกราบสักการะพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่ เก้า สักครั้งในชีวิตครับ ผู้ชายคนนี้ครับชื่อว่าคุณลุงทิติเจริญรัตนประภานะครับหรือว่าลุงชงนะครับป่วยเป็นโรคท้าวแสนปมมีตุ่มขึ้นตามลำตัวแล้วก็ใบหน้าครับอาศัยอยู่เพียงลำพังที่ตำบลทาน้ำทิพย์ อำเภอเบตงจังหวัดยะลานะครับซึ่งที่อยู่อาศัยก็เป็นกระต๊อบขนาด สองคูณสอง เมตรครับมุงหลังคาด้วยสังกะสีเก่าๆนะครับแล้วก็ใช้กระสอบปุ๋ยกับป้ายไวนิลเนี่ยขึงเป็นผนังไม่มีห้องน้ำมีเพียงแค่ไฟหนึ่งดวงครับที่เพื่อนบ้านต่อให้ใช้ตอนนี้คุณลุงกำลังต้องการความช่วยเหลือนะครับเนื่องจากไม่มีใครรับเข้าทำงานครับ คุณลุงเล่าให้ฟังว่าป่วยเป็นโรคท้าวแสนปมตั้งแต่อายุ สิบห้า ปีครับ คุณลุงมีพี่น้อง สาม คน แต่ไม่เคยได้รับการติดต่อจากญาติพี่น้องเลยนะครับ ซึ่งตนก็พยายามหางานทำ แต่ไม่มีใครกล้ารับเข้าทำงาน เพราะว่ารังเกียจที่ตนเป็นโรคท้าวแสนปมนะครับ จึงต้องอาศัยอยู่กับน้องชาย ที่มีฐานะยากจนเช่นกันนะครับ อยู่แถวๆสายไหมกรุงเทพครับ บางครั้งตนก็คิดน้อยใจที่สังคมรังเกียจครับ จนอยากจะฆ่าตัวตายแต่ว่ามีเพื่อนที่อยู่ในละแวกนั้นเป็นชาวเมียนมาครับ คอยให้กำลังใจแล้วก็ชักชวนตนเองเนี่ยไปอยู่ที่อำเภอเบตง พร้อมกับบอกว่าจะหาเลี้ยงตนนะครับ เพราะว่าสงสารที่ไม่มีคนจ้างเข้าทำงาน แต่เมื่อเดือนตุลาคมที่ผ่านมาครับ เพื่อนชาวเมียนมาคนนี้ก็ถูกจับกุมข้อหาหลบหนีเข้าเมือง แล้วก็ถูกส่งตัวกลับเมียนมาครับ ตั้งแต่นั้นมาตนเองก็อยู่เพียงลำพังนะครับ ลุงชงยังกล่าวอีกว่าหลังจากตนทราบข่าวการเสด็จสวรรคตของในหลวงรัชกาลที่ เก้า นะครับ ตนเองก็อยากจะกลับไปยังบ้านเกิดที่กรุงเทพ เพื่อไปกราบถวายสักการะพระบรมศพสักครั้งหนึ่งในชีวิตนะครับ แต่ก็มีความกลัวว่าจะทำให้ผู้คนรังเกียจนะครับ ด้วยลักษณะของโรคที่ปรากฏอยู่นั่นเองนะครับ ต่อมาครับ ชาวบ้านในพื้นที่ทนเห็นลุงชงอยู่ด้วยความยากลำบากไม่ได้นะครับ จึงถ่ายภาพแล้วก็โพสต์ลงโซเชียลมีเดียเพื่อขอความช่วยเหลือนะครับ จนกระทั่งเรื่องราวดังกล่าวถูกแชร์ต่อในโลกออนไลน์ครับทำให้นายณัฐกิจ กาญจนะนะครับ ปลัดอำเภอผู้ที่เป็นหัวหน้าประชาตำบลทานน้ำทิพย์อำเภอเบตงทราบเรื่องราวนะครับ ก็ได้รายงานเรื่องของลุงชง ต่อนายอำเภอครับ เพื่อดำเนินการให้ความช่วยเหลือในการมอบอาหารเครื่องดื่มแล้วก็เงินสดจำนวนหนึ่ง เพื่อเป็นการช่วยเหลือในเบื้องต้นนะครับ และล่าสุดก็มีองค์กรของหน่วยภาครัฐนะครับ ได้เข้าช่วยเหลือแล้วก็กำลังจะพาคุณลุงเนี่ยมากราบสักการะพระบรมศพที่พระบรมมหาราชวังกรุงเทพมหานครนะครับ ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวที่หลายๆคนเนี่ยอาจจะไม่เคยเจอคนที่เป็นโรคนี้จริงๆนะครับ ก็เลยอาจจะมีความสงสัยนะครับ
ค่ะ <clears throat>
ถามอาจารย์หมอนะครับ บอกว่าโรคท้าวแสนปมเนี่ยมันเกิดขึ้นได้อย่างไรครับ
ค่ะ ค่ะ ก็จริงๆแล้วโรคท้าวแสนปมเนี่ยบางทีเราก็อาจจะถามว่าจริงแล้วเป็นบ่อยไหมเจอได้บ่อยไหมจริงๆก็คือประมาณ
ครับ ฮะ
ห้า ในหมื่นนะคะหรือถ้าเยอะไหมคะ
ฮะ
ห้า ในหมื่น
ก็ไม่ถือว่าเยอะมาก
หรือบางทีก็เป็นหนึ่งในสัก
ครับ
สองพันห้าร้อย ถึง สามพัน
ครับฮะ
นะคะ มันถามว่าก็เจอไม่บ่อยมากนะคะ จริงๆแล้วโรคท้าวแสนปมเนี่ยเป็นโรคที่เป็นโรคถ่ายทอดทางพันธุกรรมนะคะคือจะเกิดจากการผิดปกติของโครโมโซมคู่ที่
อืมฮะ ครับ
ยี่สิบสอง นะคะ ทำให้มีความผิดปกติของการสร้างเนื้อเยื่อนะคะ จริงๆโรคนี้เนี่ยมีความผิดปกติได้หลายระบบนะคะ
ครับ
ที่เราเห็นก็คือส่วนใหญ่คือเช่นผิวหนังเป็นตุ่มๆ ไม่ให้เราเห็นนะคะ
ครับ
คือเนื่องจากว่าผิวหนังมันเจริญผิดปกตินะคะนอกจากนี้แล้วเนี่ยยังมีอาการทางระบบอื่นด้วย
อืม
เช่นระบบกระดูกนะคะ แล้วก็มีเรื่องของสมอง บางคนมีเนื้องอกในสมองร่วมด้วยนะคะ แล้วก็บางคนมีปัญหาเรื่องของกระดูกด้วย
ครับ
เพราะฉะนั้นมีอาการได้หลายระบบ
อืม
แต่ว่าส่วนใหญ่ที่เราคุ้นชินก็คือการแสดงออกมาเป็นตุ่มๆตามตัวนะคะ
อืม
บางคนบอกว่ามีได้ถึงเป็นพันเป็นหมื่นตุ่มเลยนะคะ
อืมฮะ
เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วก็คือเป็นโรคถ่ายทอดทางพันธุกรรม เพราะฉะนั้นพ่อแม่ที่เป็น ลูกมีโอกาสเป็นได้
ครับ
นะคะ
อืม ถ้าเป็นแล้วมีโอกาสที่จะรักษาให้หายได้ไหมครับ
ค่ะ จริงๆแล้วโรคนี้เนี่ยก็คือถ้าที่เราเห็นก็คือตุ่มๆที่เห็นนะจริงๆถ้าเป็นไม่เยอะเนี่ยก็สามารถตัดออกได้นะคะ
ครับ
แต่อย่างในข่าวที่เราเห็นไปเนี่ยคงเยอะมากนะคะก็ตัดออกคงจะไม่ไหวนะคะ
อืม ครับ
แล้วก็ถ้าเป็นน้อยๆแล้วก็ตัดออก
อืม
เพราะปัญหาคือบางทีที่ตัดออกแล้วเนี่ยมันก็อาจจะขึ้นมาใหม่ได้
อืม
นะคะ
ครับ ก็ อืม จะมีการ มันต้องมีการดูแลรักษาปุ่มที่ขึ้นอยู่ตามผิวหนังยังไงบ้างต้องทายาไหมครับ
ค่ะก็ต้องดูว่าบางทีคือมันไม่ยุบค่ะ มันเป็นเรื่องของคล้ายๆกับเป็นเนื้องอกที่มันเจริญเติบโตผิดปกตินะคะ
ครับ
เพราะฉะนั้นมันก็จะไม่ยุบไปนะคะ
ครับ อืม ครับ
แต่ว่าอยากให้รู้ว่าคือจริงๆแล้วมันคือโรคถ่ายทอดทางพันธุกรรม
อา
บางคนอาจจะรังเกียจคิดว่าเอ๊ะมันเป็นโรคติดต่อ
หรือเปล่า
ไม่ค่อยกล้าเข้าใกล้อะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นก็ต้องรู้ว่ามันไม่ใช่โรคติดต่อ
ครับ
ไม่ใช่โรคติดเชื้อที่จะติดต่อกันไปได้
ครับ อืม ครับ
นะคะ
สามารถเดินเข้าไปสัมผัสจับมือลูบแขนได้
ได้ ได้ใช่ค่ะ
นะครับนะ
ค่ะ
คือด้วยความที่หลาย ๆ คนอาจจะไม่เข้าใจคิดว่าภายใน
ปุ่มปุ่มนั้นอ่า
ผิวหนังปุ่มๆ นั้นอาจจะมี
เชื้ออะไรซ่อนอยู่หรือเปล่าใช่ไม่มีค่ะ
หนองอะไรหรือเปล่า จริง ๆไม่มี นะครับ อะ ก็ทำความเข้าใจกันนะครับ เวลาที่เจอคนที่เป็นอาการแบบนี้นะครับ ก็อย่าไปแสดงอาการรังเกียจเขานะครับ มาติดตามอีกข่าวหนึ่งนะครับ เป็นเรื่องราวของคนอ้วนนะครับ แล้วก็อ้วนนี่คือคนที่จะเล่าให้ฟังต่อไปนี้ครับ ไซส์คือ big size เลยนะครับ
ค่ะ
น้ำหนักกว่าครึ่งตันทีเดียวนะครับ เดินไม่ได้ ใช้ชีวิตไม่ได้ อยู่บนเตียงกว่า หก ปีนะครับ นี่คือสภาพที่เห็นนะครับ คุณหมอเองก็รีบรุดไปช่วยเลยนะครับ หนุ่มคนนี้นะครับเขาบอกว่าน้ำหนักเกือบครึ่งตันด้วยกัน ลุกจากเตียงไม่ได้นานกว่า หก ปีแล้วนะครับ ตอนนี้รอประเมินว่าจะสามารถช่วยให้กลับมาเดินอีกครั้งได้หรือไม่นะครับ โดยเปิดเผยจากเว็บไซต์ Daily Mail นะครับ มีรายงานบอกว่าทีมบุคลากรทางการแพทย์จากโรงพยาบาล อากัสกาเลียนเตส ในรัฐ อากัสกาเลียนเตส ทางตอนกลางของเม็กซิโกครับ ได้นำรถพยาบาลรุ่นพิเศษ พร้อมด้วยอุปกรณ์ต่างๆครับ มาช่วยเข้าเคลื่อนย้ายผู้ชายคนนี้นะครับ ชื่อว่าฮวนเปโตรฟรังโก วัย สามสิบสอง ปีครับ น้ำหนักตัวของเขานะครับ มากถึงประมาณ สี่ร้อยเก้าสิบแปด กิโลกรัมนะครับ ซึ่งก็ไปรับตัวเขาเนี่ยเดินทางจากบ้านเพื่อเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลครับ ต่อมาคุณหมอเจ้าของไข้เปิดเผยว่าคนไข้ชายรายนี้นะครับถูกนำตัวมาที่โรงพยาบาล หลังจากที่น้ำหนักตัวเขาเนี่ยเพิ่มขึ้นนะครับจนไม่สามารถจะเดินได้ด้วยตนเอง ต้องนอนติดเตียงนานถึง หก ปีครับ ซึ่งจากนี้ครับก็ต้องรับการประเมินเพื่อหาความเป็นไปได้ครับว่าผู้ชายคนนี้นะครับจะสามารถกลับมาเดินได้อีกครั้งหนึ่งหรือไม่นะครับ โดยรถพยาบาลก็พานายฮวนเปโดรเนี่ยมาถึงโรงพยาบาลครับ พอถึงเสร็จแล้วเขาก็หยิบโทรศัพท์มือถือของตนเองออกมาถ่ายภาพโรงพยาบาลแล้วแล้วก็มีสื่อมวลชนรอเขาอยู่เต็มเลยนะครับ จากนั้นคุณหมอก็ได้เจาะเลือดเพื่อนำไปประเมินผลนะครับ อีกทั้งคนไข้ยังต้องรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลอีกนานหลายเดือน การรักษานะครับคือต้องพยายามฟื้นฟูกล้ามเนื้อเพื่อที่จะลดน้ำหนักนะครับโดยกระบวนการต่างๆเนี่ยจะค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับรายงานยังเปิดเผยอีกว่านะครับตลอดหลายปีที่ผ่านมาในฮวนเปโดรเนี่ยนะครับแทบจะไม่ได้เคลื่อนที่ออกจากเตียงไปไหนเลยนะครับแล้วยิ่งไม่ได้เคลื่อนที่ก็ทำให้น้ำหนักก็มันเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆจนกระทั่งมาอยู่ที่ สี่ร้อยเก้าสิบแปด กิโลกรัมอย่างที่เห็นในภาพนี้นะฮะ ถือว่า big size มากเลยนะครับ
หนักมากนะคะครึ่งตันเลยทีเดียว
อืม ครับ
ค่ะ
นะปัญหาของคนที่มีน้ำหนักตัวเยอะขนาดนี้เนี่ยมันก็ต้องมีความเสี่ยงของโรคต่างๆที่จะตามมาอีกมันจะมีความเสี่ยงโรคอะไรอีกบ้างครับ
ใช่ ใช่ ค่ะก็ส่วนใหญ่เราย้อนกลับนิดนึงก่อนว่าทำไมเราถึงอ้วน
ฮะ อืมฮะ
ใช่ไหมคะส่วนใหญ่คุณคุณโก้มีเพื่อนอ้วนๆไหมคะ
มีแต่ไม่มีถึงขนาดนี้ร้อยโลมีมีบ้างครับ
ร้อยโล ร้อยกิโลมีใช่ไหมคะส่วนใหญ่ก็คือคือเกิดจากการกินใช่ไหมคะกินเสร็จแล้วเราไม่ได้ออกกำลังกายนะเพราะ
อืมฮะ อืม
กินเข้าไปไม่มีออก
ครับ
นะไม่มีออกมันก็สะสมไปเรื่อยๆนะบางคนก็ผลัดไปเรื่อยเดี๋ยวพรุ่งนี้จะออกกำลังกายนะคะเดี๋ยวมะรืนจะออกกำลังกายสุดท้ายไม่ได้ออกก็น้ำหนักก็จะเพิ่มไปเรื่อยๆนะคือความอ้วนเนี่ยเป็นบ่อกเกิดของโรคต่างๆมากมายนะคะอันดับแรกเลยก็คือที่จะต้องรู้จักคือหนึ่งก็คือเรื่องของโรคเกี่ยวกับข้อกระดูกนะคะก็อย่างที่เราเห็นในรูปนะคะก็คือหนักห้าร้อยโลแน่นอนเข่าเรานะคะที่จะต้องรับน้ำหนักในเรื่องของการเดิน
อืม ครับ ฮะ ครับ อืม อืม ครับ
มันไม่ไหวแน่ๆนะคะอย่างเช่นบางคนอาจจะเคยเห็นว่าแค่เราอ้วนนิดหน่อยบางทีเข่าเราก็เสื่อมแล้ว
ครับ อืมครับ
นะคะอันนี้หนักห้าร้อยกิโลนะคะ
ครับ
อันดับสองก็คือโรคทางระบบทางเดินหายใจนะคะเนื่องจากว่าคนไข้ที่อ้วนเนี่ยนึกภาพออกคือเขาจะอ้วนมากนะคะเขาก็จะมีน้ำหนักของหน้าอกที่เยอะใช่ไหมคะเขาก็จะขยายเวลาหายใจเข้ามันก็หนักใช่ไหมหนัก
ครับ อืมครับ อืมมันกดทับอยู่ครับ
อ่า ก็หายใจได้ไม่เต็มนะคะหายใจได้ไม่เต็มที่เพราะฉะนั้นออกซิเจนก็น้อยนะคนไข้พวกนี้ก็คือออกซิเจนเข้าไปน้อยก็หายใจไม่พอเกิด
ครับ ครับ
เกิดคาร์บอนไดออกไซด์คั่งนะคะบางทีเราอาจจะเคยเห็นคนอ้วนชอบนั่งหลับนะคะกลางวันใช่ไหมคะบางทีก็อ่ะหลับอีกแล้วนะหันไปอ่ะหลับอีกแล้วก็คือมันพักผ่อนไม่พอออกซิเจนไม่พอนะคะ
อืม อืม ครับ แป๊บๆหันแล้วอืมครับ ครับ
อันดับสามคือเรื่องของโรคหลอดเลือดหัวใจนะคะแล้วก็โรคหัวใจที่ตามมาเนื่องจากว่าคนอ้วนเนี่ยก็จะมีเรื่องของกินเยอะนะคะกินเยอะเสร็จก็คือไขมันเยอะนะคะไขมันไปเกาะตามเส้นเลือดนะคะก็เกิดเรื่องของโรคหลอดเลือดหัวใจตามมานะมีกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดตามมานะคะ
อืม ครับ ครับ อืมครับ
ต่อมาก็เรื่องของเส้นเลือดที่ไม่ดีนะคะไขมันที่สูงก็อันดับที่ห้าคือโรคความดันโลหิตสูงนะคะก็จะวัดความดันแล้วก็มีความดันขึ้นนะคะ
ครับอืม อืม
แล้วก็มีเรื่องของโรคเบาหวานนะคะเราเห็นว่าคนอ้วนเนี่ยก็จะเป็นสาเหตุหลักของโรคเบาหวานที่ตามมานะคะแล้วก็อันสุดท้ายก็คือโรคนิ่วในถุงน้ำดีนะคะเนื่องจากกินของมันเยอะๆมันก็ไปสะสมเป็นก้อนนิ่วนะคะในถุงน้ำดีได้นะคะแล้วก็รวมถึงเรื่องของไขมันเองก็ไปแทรกในตับนะคะไขมันแทรกในตับมากๆก็เกิดเรื่องของความผิดปกติของตับนะคะในอนาคตก็จะเป็นตับแข็งได้นะแม้ว่าไม่กินเหล้าก็เป็นตับแข็งจากไขมันแทรกในตับได้นะคะ
อืม ครับ อืม ครับ อืม ครับ อืม อืม อืมๆนะครับนี่ความเสี่ยงเบื้องต้นครับ
แล้วก็ใช่แล้วก็อันที่เราจะเจอได้อันนึงที่ไม่ใช่โรคต่างๆที่เราพูดกันมาหกโรคแล้วเนี่ยก็จะมีเรื่องของแผลกดทับนะบางคนก็คืออย่างในข่าวที่บอกนอนกันไปก็คือเคลื่อนไหวไม่ได้นะบางทีพลิกตัวยังไม่ได้เลยนะเพราะนั้นก้นเนี่ยที่ที่รองรับอยู่มันก็
อืมครับ หก หกปี ครับ ครับ อืม
รับน้ำหนักก็เกิดเป็นแผลกดทับขึ้นมานะ ก็เป็นโรคติดเชื้ออันที่ตามมาได้
นะ ครับ
นะคะ
นะนั่นก็เป็นผลพวงที่เกิดขึ้นจากโรคอ้วนนะครับซึ่ง
ค่ะ
โรคทั้งหมดที่บอกมานี้นะครับก็โหถือว่าเป็นเรื่องใหญ่พอสมควรเลยเพราะทำให้สุขภาพของเรามันทรุดโทรมไปเร็วกว่าปกติด้วยเมื่อเทียบกับคนที่น้ำหนักตัวอยู่ในเกณฑ์นั่นเองนะครับ
ค่ะ ค่ะ
นะนอกจากเรื่องของสุขภาพที่ไม่ดีแล้วเนี่ยมันก็ยังส่งผลเรื่องของบุคลิกภาพด้วยนะครับขาดความมั่นใจนะครับก็ถ้าหลังจากนี้รักที่จะกินก็ต้องรักที่จะออกกำลังกายด้วยควบคู่กันไป
ใช่ ดังนั้นถ้าเราคิดว่าเราไม่ ไม่สามารถออกกำลังกายได้ก็ต้องควบคุมการกินใช่ไหมคะ
อืม
ก็คือเราต้องควบคุมว่าเราจะทานเท่าไหร่
ครับ
ทานอะไร แคลอรี่เท่าไหร่นะคะ
ฮะ
อย่างหมอเนี่ยไม่ค่อยได้ออกกำลังกายยอมรับนะคะ
ครับ ฮะ
มันต้องกินน้อยค่ะ
อืมนะฮะ
ไม่งั้นมันก็จะออกไปเรื่อยๆ
ออกไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับนั่นคือเรื่องราวทั้งหมดในช่วงแรกของเรากับรามาอัปเดตนะครับเดี๋ยวเราไปพักกันสักครู่นะครับช่วงหน้ากลับมา
นะคะ
Big Story นะครับมีเรื่องราวเฝ้าระวังไข้ไวรัสซิก้านะครับซึ่งตอนนี้เขาบอกว่าก็มีอันตรายอยู่นะครับซึ่งพาหะของมันก็คือยุงนั่นเองครับเดี๋ยวเรามาพูดคุยเรื่องนี้กันนะครับกับนายแพทย์นิพนธ์ชินานนท์เวชครับผู้อำนวยการสำนักโรคติดต่อโดยแมลงครับอีกสักครู่นึงครับ
ค่ะ